ครูซอซอ
อ้าวมาแล้วมาแล
นะครับผม้
วโอ้ เอาครับเขาเดินไปไหนเดินไปไหน <laughs> โอ้พี่น้องเอาเขาปิดเสียงเพลงให้ดูเลยครับให้ดูโคโยตี้ครับดูโคโยตี้เดินนะครับเออ อ่าพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดียามเช้านะครับ อ่าคลิปนี้ลงแหจับปลาอยู่บ้านละเอนะครับอ่า อยู่ตำบลเฉนียงอำเภอเมืองสุรินทร์ครับบัตรแพสี่ร้อยฝั่งสองร้อยนะครับ นี่ครับบรรยากาศครับบรรยากาศครับวันนี้มีโคโยตี้ด้วยนะครับก็ให้ เดินโชว์มาก่อนเลยครับก่อนจะเปิดเลยครับ
ครับก็สวัสดีนะครับพี่น้องนะครับ
อ่าตอนนี้ผู้ใหญ่บ้าน
เซียนบานแหในเขตพื้นที่นะครับหลายๆพื้นที่หลายอำเภอหลายตำบลนะครับวันนี้ก็
กล่าวแล้วนะครับกล่าวแล้วครับสักครู่สักครู่พี่น้อง วันนี้อยู่กับทีมงานกระจายเปรียดนะครับ
ใกล้จะถึงเวลาแล้วอีกห้านาทีนะห้านาทีนะครับหนองจันทมาแห่งนี้ก็
เอาละครับสัญญาณมาแล้วพร้อมแล้วจวดเออ
สอง หนึ่งลงเลยครับผม
อ่าไม่รำรีรำไรครับเปิดฉากแล้วนะครับผมอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวบรุกเลย
มาพี่น้องช็อตเด็ดชาแรกช็อตเด็ดชาแรกจะมีอะไรบึมบัมไหมโอ้ยปลาขาวกระโดดไอ้ยา
โอ้แค่ตกเรือ
มาอยู่ที่บ้านละโอนะครับตำบลเฉนียงอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ อ่าบัตรแพสี่ร้อยฝั่งสองร้อยนะครับ ลุ้นกันพี่น้องฮะน้องโคน้องโครอพร้อมแล้วครับพร้อมโยกแล้วครับ อ่าเจ้านี้นะครับเมื่อกี้เห็นดึงแบบโยกโยกอยู่นะครับดึงแบบโยกโยกอยู่ครับ มาไหมมาไหมพี่น้องบึ๊บบึ๊บ เป็นเป็นเป็นโอ้ ไม่โอ้นึกว่าปลาพี่น้อง ไม้มาเต็มลำแหเลยครับเออ เอาละครับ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 มามาปลาอะไรโอ้ยปลากดบ้าน ปลากดครับไอ้ยา เนี่ยครับ ตัวอย่างสวยอ่ะพี่น้องตัวสวยตัวสวยครับ อ๋อ ผ่านแล้วครับเลาะฟางตัวแรกตรงนี้ครับปรากฏ อ่าดูครับ อ่าดูพี่น้องดูครับดูครับปลาขาวเต็มแหอยู่ดูดู เต็มเพลาเลยครับรุงตุงตังอยู่ครับ อ่านะครับมาแล้วครับปลาขาวน้อย ว้าวปลานิลปลานิลนู่น ขึ้นมาแล้วครับปลานิลตัวหนึ่ง โอ้มาแล้วครับมาแกได้แล้วครับ บึกหรืออะไรครับบิ๊กหวายหรือบึกไม่แน่ใจครับโอ้ ที่ปลาขาวก็ได้ครับเอา ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ อ่าของใหญ่ของใหญ่ อ่าดูครับเลาะฟางครับเลาะฟางครับลากปลาขาวขึ้นครับ เริ่มเข้าครับเริ่มเข้าเนี่ยครับเรือนี้ก็เริ่มเข้านะครับน้ำลึกครับน้ำลึก โอ้โน่นโน่นปลาขาวล่วงปลาขาวล่วง อ่าดูครับตาเหทีครับเหทีโอ้ โอ้นี่ครับปลาขาว เต็มแหแล้วครับเต็มแหเลยดิ อ๋อดู ปลาขาวครับหลายตัวเลยครับเมื่อกี้เลย ดูครับน่าจะเป็นปลาอีไทยครับปลาอีไทยอ้านะครับหลายตัวเลยครับ โอ้ดูครับเต็มมาเนี้ยไปแล้วโอ้ อ่าดูครับดูครับเวลาขึ้นเมื่อกี้ครับโอ้เต็มเลยครับดู ปลาใหญ่แกก็ได้ปลาเล็กแกก็โดนตลอดเลยครับพี่น้องไอ้ยา อ้าวแหเขียวแหเขียวครับโดนสวายแล้วครับ อาจจะเป็นสวายนะครับตัวนี้ อ๋อสวายหรือบึกพี่น้อง สวายครับ อ้าวบอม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 โดนแล้วครับบอสซุ่มยุ่มดู เต็มเพลาอัญญะครับอัญญะเลย มาเต็มครับเต็มเออเยี่ยมไปเลยครับ อ้าวโซนนี้ก็เข้าอยู่นะครับปลาขาวเริ่มเข้าแล้วครับ อ่า นี่ครับสี่ห้าตัวอยู่ครับ มาไหมรอบนี้มีมาไหมครับ โอ้โหปลาอะไรอีกแล้วโอ้โหแกโดนอีกแล้วครับ หลายตัวเลยครับด้วย ปลาขาวครับปลาขาว โอ้ครับแกดึงขึ้นเมื่อกี้ครับโอ้ โอ้หลายตัวเลยครับรู้สึกว่าเหเอ็นจะเข้าครับพี่น้อง แต่ได้ไม่เข้านะครับปลาขาว ครับหลายตัวแล้วดูครับโอ้ ปลดอย่างเดียวครับปลดอย่างเดียว อ่าดูอีกสักหน่อยหนึ่งครับเดี๋ยวจะพาไปดูโคโยตี้สักหน่อยพี่น้อง อ่ามามามาเหทีครับเหทีครับโอ้โอ้ มาแล้วครับมาแล้วครับซุ่มยูไหมครับปอดเออสี่ห้าตัวอยู่ อ่าเราฟังครับไอปลาอะไรครับโอ้ย ปลาอะไรเนาะปลากดหรือเปล่าครับปลาอะไรครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ โอ้โหสี่ห้าตัวครับไอ้ยา มาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับขาว ขาวสร้อยตัวใหญ่ๆครับบอมครับบอมโดนอีกแล้วครับดู ขึ้นมาเมื่อกี้หลายตัวอีกแล้วครับ อาจจะไม่เท่ารอบแรกแต่ครับแต่หลายตัวอยู่ครับ อ้าวหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเอ้ย เอ๋ชมพูครับหวานเจี๊ยบไปเลยครับลุงแต้มครับลุงแต้ม อ่าแกโดนประจำแกโดนประจำครับรอบนี้มาไหม มาไหมฮึบฮึบมาอยู่มาอยู่ครับฮึบฮึบฮึบโอ้โหสามสี่ห้าตัวนู่นครับ โดนตลอดโดนตลอดครับ อ่าเริ่มมาเรื่อยๆครับปลาขาวนะครับ เพิ่งเริ่มเข้านะครับบางโซนครับโซนนี้นะครับ อ่าลุ้นแกอีกครับอู้ด้านหลังด้านหลังนู่นปลาขาวนู่นเต็มแหเลยครับดู มาไหมรอบนี้ไม่มาเอ้ยมาอยู่ครับ สามสี่ตัวอยู่ครับ อ่าพี่น้องสองตัวครับปลาขาว อ่าพี่น้องปลากระสูบเออเอาไปลาบเออใส่เครื่องเยอะๆ
ครับผมนี่ ตัวใหญ่ เอาไปลาบ
โอ้ได้กระโหไปยา ได้กระโหใจครับพี่น้อง ปลาขาวครับปลาขาวเริ่มมาเรื่อยๆอยู่ครับ อ๋อ ทางโน้นครับซุ่มยุ่มพี่น้องเอ้ยยา เอาเต็มครับเริ่มมาแล้วครับปลาขาวเริ่มมาแล้ว มาไหมครับบอมครับบอมครับอีโยครับไอ้ยา ปลาอะไรเนาะ มันจะเป็นปลาโอ้ยนวลจันทร์ครับนวลจันทร์ อ่านี่ครับเอ็มครับเอ็มหมูสดครับเอ็มหมูสดแห่งกระสังนะครับมา สองครับสองเริ่มมาแล้วครับ อ่าแล้วพี่น้องยังไม่ทันได้ถ่ายโคโยตี้เลยครับไปแล้วครับโอ้ยเอา
วันนี้เสียความรู้สึกมากเลยนะครับน้องในหมู่บ้านนะครับ
มีการย้ายบ่อครับมีการย้ายบ่อพี่น้อง
ผิด
เนื่องจากปลามัน
ผมเองในนามพี่เพลงนะครับ
ไม่ค่อยหนาครับก็เลย
ยอมรับนะครับ
จะให้ย้ายบ่ออีกบ่อหนึ่งครับ
ไม่มีปลา
อ่าโอ้ ดูครับนี่ครับปลาเอาเอาเอา
นะครับ
โคโยตี้เขาย้ายตามหรือเปล่าเนาะนี่ยังไม่ทันได้ถ่ายเลย
พี่น้องเส้น มาคุมบางกระทมนะบัด
อ่าพี่น้องโดยส่วนมากครับโดยส่วนมากจะย้ายบ่อนะครับ
แต่ใครเย็ดบัดใจเย็ดสลอใจตรงเคลียร์ตะเกียงบัด
อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูผลงานเดี๋ยวดูผลงานบ่อนี้ก่อนมีมีลุ้นอยู่เจ้านี้
ไอ้ว่าพูดบอลเลย
อ่าดูนะครับดูนะครับ มีปลากระโห้ด้วยนะครับกระชังนี้ เออ ไอ้ยาเอ้ ได้กระโห้สองเลย อ่าพี่น้องได้กระโห้สองตัวเลยครับเด้อ เออทางนี้ก็ได้ปลาใหญ่หนึ่งพี่น้อง ไม่รู้รางวัลปลาใหญ่จะอยู่หรือเปล่าหรือยังไงไม่รู้เขาย้ายบ่อกันแล้วพี่น้อง โคโยตี้ก็ยังไม่ทันได้ทายเลย โอ้ยเป็นไรอันนี้เป็นสวายเหรอบิ๊กวายเหรอ
อาจจะ
อาจจะโอ้เฮ้ยเอาบึกด้วย
บึกน้อย
บึกตัวนี้
บึกน้อย
บึกน้อยเขาว่าบึกน้อยเขา ประมาณสองโลกว่า อ๋อพี่น้องของใหญ่ของใหญ่ นี่อะไรของใหญ่เราต้องถ่ายรูปนิดนึงเออต้มในกระบาล
นะครับเสียที่ได้ปลาใหญ่นะก็เอิญขึ้นมาชั่งแล้วกันนะครับผมนะ
อ่าเฮ้ยรางวัลปลาใหญ่ยังอยู่
นะครับขึ้นมาชั่งเอารางวัลนะครับผม
ป้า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 เอา รางวัลปลาใหญ่ยังอยู่ครับ
นะครับผม
อ่าพี่น้องโคโยตี้หาย
เอามาชั่งดูกันเอานะครับผมรางวัล
ยังไม่ทันได้ถ่ายเลย ยังไม่ทันได้ถ่ายเลยโคโยตี้หายไปแล้วเอออ่าขอย้ายบ่อกันพี่น้องเดี๋ยวไปดูปลาใหญ่กันครับ อ่าตัวนี้เท่าไหร่ครับสองโลเจ็ด
สองโลเจ็ด
อ่านี่พี่น้องตามมาลุ้นแล้วตามมาลุ้นกันแล้วเมื่อกี้นี่ตามมาลุ้นตัวนี้
ตามมนุษย์อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ไหมอันนี้ไหมอันนี้ตัวนี้
ตามมาลุ้นตัวนี้
นี่รางวัลรางวัลปลา
เอาป่ะ
อยู่
ใหญ่สุด
เอาเดี๋ยวนี้ตัวนี้
เท่าไหร่เท่าไหร่พี่
สองครึ่ง
สองโลห้าเหรอ
ตอนแรกสัก
มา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 เผื่อเผื่อติดเผื่อติด
สองครึ่ง
เออไอ้ยาวันนี้ก็อันนี้
เฮ้ยปะไหนปะไหน
อันนี้ปลาอะไร
เป็นกระโฮครับปลากระโฮ
โอ้โห
โลสี่
โลสี่
โลสาม
เท่ากันเลย
เท่ากัน เท่ากัน
จ้ะ
เท่ากัน
เอ้ยเพื่อนได้รางวัลอื่นมาพวกฮูนพวกมาตัว
เอามาชั่งใช่ไหมครับนี่ ชั่งไหมชั่ง
เอาลองชั่งดูก็ได้ครับ
นี่น่าลุ้นครับน่าลุ้นตัวนี้นะ
ตัวนี้น่าจะใหญ่
ตัวใหญ่เลยตัวนี้นี่
เสียสี่โลแหละ
อ่าตัวนี้ครับตัวนี้มีลุ้นครับมีลุ้นครับดูเหมือนใหญ่อยู่
นะครับ
ก็สี่โล
นะพี่น้อง
เอาแป๊บหนึ่งอ่ารอแป๊บหนึ่งอ่า
อ่าพี่น้องดูดูครับ เอาดูตาช่างโอ้โหดู
สามโลเป๊ะ
สามโลเป๊ะเอาได้เป๊ะด้วยเปล่า
เป๊ะเลย
เอาสามโลได้เป๊กหนึ่ง
เป๊ะเลย
อ๋อสามโลได้เป๊กหนึ่ง
เป๊ะหนึ่ง
อ๋อสามโลเป๊กไง สามโลเป๊กโอ้ อ๋อคนช่างบอกสามโลเป๊ก
สามโลเป๊ะ
สามโลขอเป๊กหนึ่งเหรอวะ
ได้รางวัลที่สองแหละได้รางวัลที่สองแน่นอน
ที่สองเหรออ๋อ
นั่นแหละ ของ
มาแล้วครับมาแล้วความหวังของหมู่บ้านมาแล้วนะครับอ๋อ ของมาจากเทือกเขาพนมดงรัก
เอา นะพี่บ๊อบนะครับพนมดงรัก
ปลาบึกเอาตัวนี้ไม่ได้
เฮ้ย
โล
รางวัลนะ
ปลากระหู้
ดูครับ โอ้
โลครึ่ง ใช่ไหมเท่าไหร่นี่
โลสี่ อ่า อ่าพี่น้องรางวัลปลาใหญ่นี่มาแล้วพี่อะไรครับพี่
ผมเปียกครับ
พี่เปียกเออเป็นปลาอะไรปลาบึกบ่
มาจากบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์อ่ะยา นี่ครับอ่าโอเคครับบุรีรัมย์แรงไหมสี่สิบนะ
ขอบคุณครับ
สี่สิบแรงเนาะเออไม่เอามาฝากทางนี้บ้างเนาะ อ่ามาต่อไปก็จะเป็น รางวัลที่เท่าไหร่ตัวนี้ รางวัลที่สามเหรอ วันที่สามครับมาก่อนอ้าวสองร้อยบาทนะครับจากทางไหนพี่มนจากทางไหน
อำเภอกระสัง
ก็เออสังโอ้บุรีรัมย์แล้วครับอ้าวโอ้ยไม่มีถอนให้แกเหรอแกสั่นๆอยู่
เงียบเลยนะเงียบนะ
<laughs> มาแล้วครับเอ้ยยา นี่ครับรางวัลที่สองครับสามร้อยบาทนี่ เฮ้ยเฮ้ยคนนี้ก็มารับรางวัลด้วยโอ้ยยา ปลาเล็กเหรอโอ้ อ้าวพี่เหลาครับใช่ไหมอันนี้ มีการมองหน้ากันไว้ก่อน <laughs> ทำไมต้องมองหน้ากันขนาดนั้นเออเออเอาเอาเอา นี่ครับอ่าคุณกี้ครับคุณกี
มาจาก
้
ทางไหนครับ สังขะ สังขะ
สังขะเอออ๋อสังขะครับ
โอ้มาไกลกับสังขะ
เออเออนี่ครับมาแล้วครับก้านตรง
ร้องร้องกรีนิดนึง
อ่ะ
ชนะใครกับช่างขอให้ชนะตาลงหมด
อ๋อคอยชนะจำลองเออ
โน่โน่
เฮ้ยดูที่เรานะมันนายเอ
เออ
หน่วย้ติ๊กจำ
ย
บอบกรอยสั้น
เออ
เบอร์คราว
เฮ้ยเราในเกมนี้
เทเบอร์คราวเกจี
อ่า เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับรางวัล
ของแท้ครับ
เอาเทครับ
เลิงครับต้อง
เทครับเทครับเทเทครับ
สองร้อยบาท
เออพี่น้องดูคนเก็บตกอยู่ ดูครับซุ่มยูมซุ่มยูมเลยแต่ตู้ดู เยี่ยมครับเยี่ยมเออ อ่าคนที่อยู่ก็คือเอาไอ้ทีลงครับแช่ดองไว้ครับพี่น้องเออดูกระชังแกดู นี่ไม่ธรรมดาครับเออ อ่าพี่น้องนี่ครับเก็บตกครับ ยังโดนฝูงโดนอะไรกันเรื่อยๆอยู่ครับ อ่าบางคนที่ไปบ่อนู่นก็กลับมาหว่านปลาขาวเท่านี้ต่อคืนบ้างพี่น้อง ปลาขาวยังเหลือเยอะครับ นี่อ่ะพี่น้องก็พอดีมันชุกละหุกครับไม่ได้ทันไม่ได้ถ่ายโคโยตี้เลยวันนี้ นะครับ ที่เขาย้ายไปทางบ่ออีกบ่อหนึ่งก็ไม่ได้ตามไปพี่น้องบอกเขาว่าเล็กกว่านี้ครับแต่ว่าก็มีเห็นเขาบอกว่าได้กันบ้างอยู่ครับนู่น โคโยตี้จนเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรหมดแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับวันนี้ไม่ได้โคโยตี้นะครับ อ่าเดี๋ยวบ่อหน้าค่อยเจอโคโยตี้ใหม่พี่น้องอ่าบ่อนี้ลาแล้วครับผมสวัสดีครับ